งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ตามแล้วก็น้องดีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ตามแล้วก็น้องดีน่าจะพาทุกคนมาสำรวจป่าค่ะ เป็นป่าใกล้ๆบ้านนะคะที่ เขาเรียกอะไรทุ่งป่าเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะมีทางเดินให้คนเดินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะมีตำแยฝรั่งค่ะทุกคนแล้วก็มีผักเสี้ยนฝรั่งนะเดี๋ยวตามพามาดูพามาสำรวจซิว่า จะมีอะไรไหม ดูสิคะวันนี้ไม่มีแดดนะถ้าแดดหายหรือว่าอากาศเย็นลงหน่อยนะคะเขาก็จะมี ไอ้ผักไอ้ต้น แดนดิไลออนเนี่ยค่ะต้นฟันสิงโตมันก็จะหุบอ่ะทุกคนปกติมันจะบานแฉ่งเลยนะคะ ถ้าบานแฉ่งเขาก็จะคล้ายๆกับดอกเบญจมาศบ้านเราค่ะดูสิ แล้วก็ใบมันนะ เอาไปทำสลัดกินสลัด กินแทนผักขี้เหล็กบ้านเราก็ได้ค่ะเนี่ย ปกติมันจะบานแฉ่งนะคะถ้าเจอแดดหน่อยอันนี้แก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีผักป่าอะไรบ้างนะให้เราเก็บได้บ้างนะ ฮัลโหลน้องดีน่าสวัสดีค่ะยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> เด็กดีใจได้ออกจากบ้านนะคะ เด็กดีใจได้ออกจากบ้านนะคะ ไหนไปดูสิคะ ตรงนี้มันจะเป็นมีอยู่ 2-3 ต้นนะคะกุหลาบป่านะผลกุหลาบป่าต้นนี้ 1 2 3 4 5 ต้นนะคะ เมื่อช่วงหน้าหนาวนะคะมันจะขึ้นมาให้ตามเก็บตามก็เก็บไปทำแยมนะคะทำเป็นไซรัปแล้วก็ทำเป็น เซรั่มนะคะดีมากเลยเนี่ยของดีมันก็จะขึ้นอยู่ข้างทางตามป่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตำแยฝรั่งนะคะ รอแป๊บนึงนะคะตามกำลังสั่งไอ้ไม้กันสั่นนะคะ มีคุณผู้ชมคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ตามรบกวน หาไอ้ไม้กันสั่นนะคะมาใช้มันจะได้ภาพจะได้นิ่ง นี่เดี๋ยวตามพาดูตำแยฝรั่งหลังบ้านมันก็มีหลังบ้านตามก็มีนะคะ เขาเรียกว่าเน็ตเทล อันนี้ก็น่าจะใช่นะที่แก่ๆแล้วเนี่ยค่ะตำแยฝรั่งนะเขาเอาไปทำอาหารก็ได้นะ มันจะเป็นสมุนไพรอย่างดีค่ะฝรั่งก็เอาไปทำแบบยารักษาผมร่วงอะไรเงี้ยค่ะ บำรุงผม บางคนก็เอาไป ผัดผักกินก็ได้นะคะ ตามไม่กล้าจับนะ ก้านมันจะสีม่วงๆนะคะเห็นไหม อยู่หลังบ้านตามก็มีดีนะเป่าลูก Blow like this blow like this ลูกเป่าอย่างนี้ค่ะ เป่าค่ะ เป่าค่ะ ฝรั่งนะคะ เต็มไปหมดเลย ดีน่าเนี่ยแบล็คเบอร์รี่ค่ะเนี่ย ตรงนี้เป็นพุ่มแบล็คเบอร์รี่หมดเลย เดี๋ยวนะคะ อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เก็บกินแล้วค่ะเนี่ย มันขึ้นตามธรรมชาติเลยนะคะแบล็คเบอร์รี่ นี่ต้นนี้นะคะพุ่มอย่างนี้เลยค่ะ ทั้งกอเขา อันนี้ไม่รู้เรียกต้นอะไรค่ะ แต่ทำไมดอกมันสวยจังเลยดูสิคะ สวยจังเลย ข้างล่างนู้นก็เป็นทะเลนะคะ ป่าเขียวชอุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าน้องดีน่าโตนะตามจะพาเดินไปดูค่ะ มีของดีเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเจอแล้วค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ขึ้นข้างทาง เดี๋ยวมาเด็ดกันนะคะ นี่ นี่นะคะ เอาไป คั้นส้มผักเสี้ยนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ เดี๋ยวตามจะลองผัดน้ำมันหอยดูว่าจะอร่อยไหม นะคะ เราต้องระวังใบตำแยค่ะ หา ดีน่าจะช่วยหม่ามีไหมคะ ช่วยไหมคะ <laughs> เดี๋ยวก็อีกไม่นานก็ได้ออกมาช่วยแล้วค่ะ นี่นะคะ มันจะขึ้นข้างทางนะคะ Hi, you're right. <laughs> จ๋า เจอผักบุ้งหรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้เหมือนยอดผักบุ้งเลยอะ ดูสิ เหมือนยอดผักบุ้งบ้านเราเลยค่ะเนี่ย ไหนดูต้นมัน จ๋า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า garlic mustard นะคะ ยอดนี้งามๆค่ะยังอ่อน ดูสิคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ
You ain't got anything for tea?
I'm record video. <laughs> Yeah, what you fancy?
Can either have lasagna or Morrison's. Or takeaway.
โอ้วันนี้วันอะไรวันศุกร์
Where?
นี่นะคะได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปผัดน้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าตามไม่อยากส้มนะ ไม่อยากกิน คั้นส้มผักนะคะ มันไม่อยากอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลวกนะคะ ลวกนิดนึงแล้วก็เอามาจิ้มแจ่วนะคะ ดูว่าอาจจะอร่อยไหม สวัสดีค่ะ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะแล้ว โหโห จะไปอย่างเดียวเลยเนี่ย จะไปอย่างเดียวเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ งามๆทั้งนั้นเลยทุกคนดูสิ งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ กลิ่นก็ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับผักเสี้ยนบ้านเรานะคะ ผักเสี้ยน กลิ่นคล้ายๆผักเสี้ยนอะ Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน อุ้ย จะดูกล้องนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ว้าย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ ดูทำ ดูทำ ดูทำ